สวัสดีครับ ได้มาแล้วนะครับ เก็บเศษมา 6 ซองนะครับ วันนี้ลุ้นกันหน่อยจะดวงดีหรือว่าดวงแตกนะครับ ซองแรกเดี๋ยวผมแกะเลยครับ เห็นแล้วก็อดใจไม่ไหวนะครับ ถึงจะเป็นเศษเราก็ต้องเก็บ แฟนเดนตาย saint seiya ครับ อ่ะซองแรกครับ มีอะไรให้ลุ้นไหม ไม่ได้ลุ้นนะครับ แต่ยอมรับนะครับ การ์ดชุดนี้สวยเลยนะครับ สวยมากทำออกมาโดนใจเลยครับ 6 ซองบนชั้น จะได้ลุ้นหรือเปล่า ได้ลุ้นแน่นอนครับ อ่ะ ใบธรรมดาครับ 2 ซองแล้วนะครับ ซองที่ 3โอ้ใบนี้สวยนะครับ Cancel Death Mark กับเจปาครับ สวยดี ไปเรื่อยๆนะครับ ฟินิกซ์อิคินะครับ โอ้โห ใบนี้สวยมาก เป็นอีกตัวที่ชื่นชอบนะครับ สายเก็บเศษว่าไง เรียวกะครับ ไมนอส ท่านผู้เฒ่าไรบ้าโดโกนะครับ ผู้รอดชีวิตจากสงครามศักดิ์สิทธิ์เมื่อ 243 ปีก่อนนะครับ ซองสุดท้าย เพกาซัสเซย่าโอ้โห เป็นไปตามคาดครับ ได้โดโกกับเพกาซัสเซย่านะครับ การ์ดสวยนะครับ เดี๋ยวผมเรียงให้ดูอีกภาคเจ้านรกฮาเดสนะครับ ใครที่เป็นแฟน saint seiya ก็พลาดไม่ได้ครับ ไม่ซ้ำแต่ว่าไม่ได้ใบเลเซอร์นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ลุ้นกันยาวๆครับ ใบนี้สวยมากนะครับ วันนี้ก็รีวิวกันเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ สนุกกับของเล่นของสะสมครับ